ด่วน ข่าวใหญ่สั่นสะเทือนอาเซียนรัสเซียตัดสินใจส่งรถถัง T-72 เฮลิคอปเตอร์ Mi-17 และเครื่องบินฝึกโจมตี Yak หนึ่งร้อยสามสิบ ให้แก่ลาวการเคลื่อนไหวครั้งนี้อาจกลายเป็นชนวนใหม่ที่ทำให้ภูมิภาคเข้าสู่ความตึงเครียดรุนแรงขึ้น มาติดตามรายละเอียดทั้งหมดไปพร้อมกันครับ การตัดสินใจของรัสเซียในการส่งมอบยุทโธปกรณ์หนักให้แก่ประเทศลาว ถือเป็นเหตุการณ์ที่สร้างแรงสั่นสะเทือนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างมากรถถัง T-72 ที่มีขีดความสามารถสูงเฮลิคอปเตอร์ Mi-17 ที่ใช้ในการลำเลียงกำลังพลและโจมตีเชิงยุทธวิธี รวมถึงเครื่องบินฝึกโจมตี Yak หนึ่งร้อยสามสิบ ที่สามารถใช้เป็นเครื่องบินรบเบื้องต้นได้ ล้วนแต่เป็นยุทโธปกรณ์ที่เปลี่ยนสมดุลทางการทหารของลาวไปอย่างสิ้นเชิง การปรากฏตัวของอาวุธเหล่านี้ไม่ได้ส่งผลแค่ในลาวเท่านั้นแต่ยังสะเทือนต่อประเทศรอบข้างที่ต่างเฝ้าจับตามองโดยเฉพาะไทยเวียดนามและกัมพูชาที่มีพรมแดนติดกับลาวการเคลื่อนไหวครั้งนี้จึงถูกมองว่าอาจเป็นการจุดไฟใหม่ให้กับภูมิภาคที่เปราะบางอย่างอาเซียน หลายคนอาจสงสัยว่าเหตุใดรัสเซียจึงเลือกที่จะลงทุนทางการทหารกับลาว ทั้งที่ลาวเป็นประเทศเล็กไม่มีอำนาจทางเศรษฐกิจหรือการเมืองระดับโลก คำตอบคือภูมิศาสตร์ลาวตั้งอยู่ใจกลางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เชื่อมต่อกับไทยเวียดนามจีนกัมพูชาและพม่าการที่รัสเซียเสริมแสนยานุภาพให้ลาวจึงเป็นเหมือนการวางหมากทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาค หากในอนาคตเกิดความขัดแย้งขึ้น รัสเซียสามารถใช้ลาวเป็นพันธมิตรสำคัญในการถ่วงดุลอิทธิพลของสหรัฐอเมริกา และพันธมิตรตะวันตกการเคลื่อนไหวนี้ยังสะท้อนความสัมพันธ์อันยาวนานระหว่างลาวกับอดีตสหภาพโซเวียต ซึ่งในช่วงสงครามเย็นลาวเคยได้รับการสนับสนุนทางทหารและเศรษฐกิจจากมอสโกอย่างต่อเนื่อง รถถัง T-72 เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของกองทัพรัสเซียด้วยการออกแบบให้มีความทนทานใช้งานได้ในทุกสภาพภูมิประเทศและมีพลังการยิงที่รุนแรงลาวซึ่งก่อนหน้านี้มีขีดความสามารถด้านยานเกราะจำกัด จะได้รับการยกระดับครั้งใหญ่เมื่อ T-72 เข้ามาประจำการรถถังรุ่นนี้สามารถเจาะเกราะของรถถังยุคเดียวกันได้ อีกทั้งยังสามารถรับมือกับภัยคุกคามจากเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดินบางประเภทได้ด้วยการที่ลาวได้รับ T-72 ทำให้เพื่อนบ้านต้องคิดหนักเพราะเดิมทีความเหนือชั้นด้านยานเกราะของประเทศอย่างเวียดนามหรือไทยชัดเจนแต่ตอนนี้สมดุลกำลังจะเปลี่ยนไป ซึ่งนี่เองที่ทำให้หลายฝ่ายกังวลว่าการแข่งขันทางทหารอาจปะทุขึ้นในไม่ช้า Mi-17 ไม่ได้เป็นเพียงเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงทั่วไป แต่เป็นเครื่องที่สามารถใช้ทั้งในภารกิจขนส่ง กู้ภัยและโจมตีเบื้องต้นได้จุดแข็งคือความทนทานบินได้ในสภาพอากาศเลวร้ายและบรรทุกอาวุธหรือทหารได้จำนวนมาก ลาวที่มีภูมิประเทศเป็นภูเขาและป่าไม้หนาแน่น จะได้ประโยชน์อย่างมากจาก Mi-17 เพราะสามารถเข้าถึงพื้นที่ห่างไกลได้รวดเร็วการมาของเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้จึงเพิ่มขีดความสามารถในการตอบสนองภัยคุกคามทั้งภายในและภายนอกประเทศ รวมถึงทำให้กองทัพลาวสามารถเคลื่อนไหวเชิงยุทธศาสตร์ได้คล่องตัวขึ้น สิ่งนี้ย่อมส่งผลโดยตรงต่อความมั่นคงของประเทศรอบข้างที่ต้องจับตาดูทุกการเคลื่อนไหวของลาว
แม้ Yak หนึ่งร้อยสามสิบ จะถูกจัดให้เป็นเครื่องบินฝึกโจมตีเบื้องต้น แต่ศักยภาพของมันไม่ธรรมดาเพราะสามารถติดตั้งอาวุธหลากหลายประเภท ทั้งจรวดนำวิถีระเบิดอัจฉริยะและปืนกลทำให้มันกลายเป็น mini fighter ได้อย่างแท้จริงการมี Yak หนึ่งร้อยสามสิบ อยู่ในกองทัพลาวหมายความว่าลาวสามารถฝึกนักบินให้พร้อมรบในเครื่องบินรบชั้นสูงได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังสามารถใช้ปฏิบัติการจริงในสถานการณ์ที่จำเป็นได้ด้วย การเคลื่อนไหวครั้งนี้จึงไม่เพียงแค่เพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันตนเอง แต่ยังสร้างแรงกดดันมหาศาลต่อประเทศเพื่อนบ้านที่ไม่คาดคิดว่าลาวจะได้รับเทคโนโลยีระดับนี้จากรัสเซีย การที่ลาวได้รับยุทโธปกรณ์หนักจากรัสเซียย่อมสร้างแรงกดดันโดยตรงต่อประเทศไทย แม้ไทยกับลาวว่าจะมีความสัมพันธ์ที่เป็นมิตร แต่การเสริมกำลังทางทหารที่เหนือชั้นก็ทำให้กองทัพไทยต้องทบทวนแผนป้องกันตนเองใหม่ โดยเฉพาะแนวชายแดนที่ทอดยาวหลายร้อยกิโลเมตร ความกังวลไม่ได้อยู่แค่เรื่องการเผชิญหน้าโดยตรง แต่รวมถึงความเป็นไปได้ที่มหาอำนาจจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในภูมิภาค กองทัพไทยเองมีขีดความสามารถสูงกว่าในหลายด้าน แต่การที่ลาวได้รับการสนับสนุนเช่นนี้ ก็เปรียบเสมือนการบีบให้ไทยต้องจับตาทุกการเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และอาจนำไปสู่การเพิ่มงบประมาณทางทหารในอนาคตอันใกล้ เวียดนามเป็นพันธมิตรเก่าแก่ของลาว และมีอิทธิพลในลาวมาอย่างยาวนาน แต่การเข้ามาของรัสเซียในมิติทางทหาร อาจทำให้เวียดนามรู้สึกไม่มั่นคง เนื่องจากเวียดนามเองก็มีความสัมพันธ์เชิงลึกกับรัสเซียเช่นกัน การที่รัสเซียเลือกส่งอาวุธหนักให้ลาวอาจสร้างความซับซ้อนในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ เวียดนามต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่ว่าจะรักษาบทบาทของตนในลาวอย่างไร ขณะเดียวกันก็ต้องหลีกเลี่ยงความขัดแย้งโดยตรงกับมอสโก เหตุการณ์นี้อาจทำให้เวียดนามเร่งเสริมสร้างกองทัพของตนมากขึ้น และอาจหันไปพึ่งพาพันธมิตรอื่นอย่างอินเดียหรือแม้แต่สหรัฐอเมริกา เพื่อคานอำนาจที่กำลังเปลี่ยนไป จีนเป็นอีกประเทศหนึ่งที่ไม่อาจเพิกเฉยต่อการเคลื่อนไหวครั้งนี้ เนื่องจากลาวเป็นหนึ่งในพันธมิตรสำคัญของจีนในด้านเศรษฐกิจและการลงทุน โดยเฉพาะโครงการรถไฟความเร็วสูงจีนลาว การที่รัสเซียเข้ามาเสริมกำลังทางทหารให้ลาวจึงอาจกระทบต่ออิทธิพลของจีนในภูมิภาค อย่างไรก็ตามจีนกับรัสเซียมีความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์ที่แน่นแฟ้นในระดับโลก ดังนั้นปฏิกิริยาของจีนจึงอาจไม่ใช่การคัดค้านตรงๆแต่จะเป็นการเฝ้าจับตามองอย่างรอบคอบ เพื่อให้มั่นใจว่าการเคลื่อนไหวของรัสเซียในลาวจะไม่ลดทอนอิทธิพลของจีนมากเกินไป หากจีนมองว่าอิทธิพลถูกสั่นคลอนจริง ก็อาจมีการตอบสนองด้วยการเพิ่มความช่วยเหลือด้านทหารให้แก่ลาวเช่นกัน เมื่อรัสเซียก้าวเข้ามามีบทบาทในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างชัดเจน ย่อมทำให้สหรัฐอเมริกาและพันธมิตรตะวันตกต้องจับตาอย่างใกล้ชิด อาเซียนเป็นภูมิภาคที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์สูง ทั้งในแง่เศรษฐกิจและเส้นทางเดินเรือ การที่ลาวกลายเป็นฐานที่มั่นใหม่ของรัสเซีย อาจกระตุ้นให้สหรัฐอเมริกาขยายความร่วมมือทางทหารกับประเทศเพื่อนบ้าน เช่นไทยฟิลิปปินส์หรือเวียดนามเพื่อคานอำนาจที่เพิ่มขึ้นของรัสเซียในลาว สิ่งนี้ทำให้อาเซียนอาจกลายเป็นเวทีแข่งขันครั้งใหม่ของมหาอำนาจโลก และอาจส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพในระยะยาว
ความเคลื่อนไหวนี้ไม่ได้กระทบแค่ประเทศเพื่อนบ้านของลาวเท่านั้น แต่ยังส่งผลไปถึงทั้งภูมิภาคอาเซียน โดยปกติแล้วอาเซียนมุ่งเน้นการสร้างความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการทูตมากว่าการแข่งขันด้านอาวุธ แต่การที่รัสเซียเลือกเสริมกำลังให้แก่ประเทศเล็กอย่างลาว อาจทำให้สมดุลเปราะบางและเกิดแรงกดดันใหม่ ประเทศในอาเซียนอาจต้องทบทวนท่าทีของตน ว่าจะเลือกเดินหน้าเสริมสร้างกำลังทางทหารเพื่อตอบโต้ หรือยังคงยึดแนวทางการทูตเพื่อรักษาเสถียรภาพ หากไม่สามารถหาจุดสมดุลได้อาเซียนอาจเผชิญกับความแตกแยกภายในที่รุนแรงมากขึ้นในอนาคต กัมพูชาเป็นประเทศที่มีพรมแดนติดกับลาวและมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดทั้งกับจีนและรัสเซีย การที่ลาวได้รับอาวุธยุทโธปกรณ์หนักจากรัสเซีย อาจทำให้กัมพูชามองเห็นทั้งโอกาสและความเสี่ยง ในด้านหนึ่งกัมพูชาอาจรู้สึกว่าตนเองสามารถอาศัยเครือข่ายเดียวกันเพื่อเสริมความแข็งแกร่งของกองทัพได้ แต่ในอีกด้านหนึ่งกัมพูชาก็ไม่อาจมองข้ามความเป็นไปได้ที่อำนาจการทหารของลาวว่าจะกดดันสมดุลในภูมิภาค อินทรีย์สัมพันธ์ระหว่างกัมพูชา ลาวและเวียดนามจึงซับซ้อนขึ้นกว่าเดิม การเปลี่ยนแปลงเช่นนี้อาจทำให้กัมพูชาต้องปรับยุทธศาสตร์ใหม่ เพื่อรักษาความมั่นคงและผลประโยชน์ของตนเอง พม่าหรือเมียนมาเป็นอีกหนึ่งประเทศเพื่อนบ้านของลาวที่กำลังเผชิญกับวิกฤตการเมืองและความขัดแย้งภายใน รัฐบาลทหารเมียนมาเองมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับรัสเซียอยู่แล้ว การที่รัสเซียขยายบทบาทในลาวจึงอาจส่งผลให้เมียนมาได้แรงสนับสนุนเพิ่มขึ้นทางอ้อม อย่างไรก็ตามสถานการณ์ที่เปราะบางภายในเมียนมาอาจทำให้การเคลื่อนไหวครั้งนี้ซับซ้อนมากขึ้น เพราะถ้าลาวได้รับการเสริมกำลังจนแข็งแกร่งขึ้น ก็อาจทำให้กองทัพเมียนมาต้องเร่งหาทางคงบทบาทของตนในภูมิภาค เพื่อไม่ให้ถูกลดทอนอิทธิพลความสัมพันธ์ระหว่างลาวกับเมียนมาจึงเป็นอีกประเด็นที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิด แม้ว่าลาวจะได้รับยุทโธปกรณ์จากรัสเซีย แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าเศรษฐกิจลาวยังคงอ่อนแอและพึ่งพาประเทศรอบข้างสูงมาก การลงทุนด้านทหารในระดับนี้จึงสร้างคำถามตามมาว่าลาวจะรับภาระต้นทุนการดูแลและบำรุงรักษาอาวุธเหล่านี้ได้อย่างไร หรือจะต้องพึ่งพารัสเซียต่อไปในระยะยาว หากเป็นเช่นนั้นจริงก็หมายความว่าลาวจะเข้าไปอยู่ในวงโคจรของรัสเซียมากขึ้นเรื่อยๆ และอาจทำให้ความเป็นอิสระทางเศรษฐกิจและการเมืองของลาวลดลง การเชื่อมโยงระหว่างเศรษฐกิจกับการทหารจึงเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความเสี่ยงที่ลาวต้องแบกรับในอนาคต แม้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะมาจากรัฐบาล แต่ประชาชนลาวเองก็มีมุมมองที่แตกต่างกันไป บางส่วนอาจรู้สึกภูมิใจที่ประเทศได้รับการยอมรับและสนับสนุนจากมหาอำนาจอย่างรัสเซีย แต่บางส่วนอาจกังวลว่าการรับอาวุธจำนวนมากเช่นนี้จะทำให้ลาวตกอยู่ในความเสี่ยงของความขัดแย้งระดับภูมิภาค นอกจากนี้การจัดสรรทรัพยากรเพื่อการทหารอาจหมายถึงการละเลยปัญหาสำคัญในชีวิตประจำวันของประชาชน เช่นความยากจนการศึกษาและสาธารณสุขดังนั้นเสียงสะท้อนจากประชาชนจึงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ไม่อาจมองข้ามได้ การเคลื่อนไหวของรัสเซียในลาวไม่ได้เป็นแค่เรื่องการทหารเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ทางการทูตกับนานาประเทศ ลาวอาจต้องเผชิญกับแรงกดดันจากชาติตะวันตกที่มองว่าการรับอาวุธจากรัสเซียเป็นการเพิ่มความตึงเครียดในภูมิภาค ในขณะเดียวกันลาวก็อาจได้รับการสนับสนุนจากประเทศที่เป็นพันธมิตรกับรัสเซียอย่างจีนหรืออิหร่าน ทำให้ท่าทีทางการทูตของลาวมีความซับซ้อนมากขึ้น การรักษาสมดุลระหว่างการเป็นพันธมิตรกับรัสเซียและการคงความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศอื่นๆในอาเซียนจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่รัฐบาลลาวต้องแก้ไขในอนาคต